สวัสดีค่ะ วันนี้กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม การล่า การไล่ล่าของมนุษย์หมาป่านะคะ โอเคของค่าย พี จี ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะเพื่อนๆตารางการจ่ายสปานี้เลย scatter เป็นรูปหมาป่านะ เป็นวายแล้วก็เป็นอะไร เป็นชาวบ้านนะหรือเปล่า <laughs> ชาวบ้านแล้วก็คนดีคนไม่ดีนะ <laughs> โอเค สี่ตัวนะคะเข้าหมุนฟรีนะคะ ประมาณนี้ซื้อได้นะเพื่อน อ่ะ อนุญาตเริ่มต้นที่ bet ดีนะ ล้างหน้าก่อน โอเคล้างพอแล้ว ไม้แรกลุย ไม้แรกลุย วันนี้เรามาซื้อเพื่อนดูสามไม้นะ สามไม้นะครับ ไม่รู้อยากได้เต็มแถบอะไม่เคยได้เต็มแถบเลยนะสำหรับเกมนี้นะ ไม่เคยได้เต็มแถบเลยนะเพื่อนนะ อื้อหือ ถ้าเหลือจะเชื่อจริงๆ เออ มันจะคูณกับตัวที่เราลงไปนะ เอ่อ ไปคูณกับ เงินที่เราลงทุนไปนะ สำหรับอันนี้นะครับ ยังได้ต่ออยู่เพื่อน อืม จะเต็มแล้วนะ ขอเต็มเต็มได้ว่าอยากได้เต็มเต็มนะ อ๋อ ยังได้อยู่นะ เอา เอาแล้ว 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 มาป่าคือเดือน คือเดือนหงายนะ <laughs> มาป่าคืนเดือนหงายนะเนี่ย โอ้โห มาเต็มว่ะ บ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นิดเดียวนะ อื้อหือ อีกนิดเดียว อีกนิดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสิบช่องเพื่อน จะให้เราเปล่า ไม่ น่าจะหมดแล้วนะ คูณหกสิบอ่ะ โอ้โห ดอกแรก หนึ่งพันสองร้อย โถเอ๋ย คูณหกสิบเองนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวลองกดเล่นก่อนนะ อ่ะ ข้างหน้าเกมก็จะมีตัวคูณด้วยนะ ข้างหน้าเกมมีตัวคูณให้นะเพื่อนนะ ข้างหน้าเกมมีตัวคูณนะ อืม คูณสามนะ อ่า ประมาณนี้หน้าเกมมีตัวคูณนะ โอ้ย ไม้สองลุย มันมีคูณเท่าไหร่อ่ะเพื่อนคูณหนึ่งคูณสองคูณสามแค่นี้เหรอ โอเค ยับยับมานี้ยับยับนะ ยับยับเลย แต่รูปเกมสวยวะ เกมเหมือนคล้ายๆไอ้นี่เลยบอร์ดเกมนะ werewolf หรือเปล่านะ มี มีหมาป่าแล้วมีชาวบ้านนะ แล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรบริการ อุ้ยคูณยี่สิบเอ้ยมันมีคูณยี่สิบด้วยวะ หน้าเกมมีคูณยี่สิบด้วยนะเพื่อนนะ อ่ะ เพิ่มเป็นเบ็ดสี่นะฮะไม้สุดท้ายลุย ลุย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  อืม คืนเดือนดับมาแล้ว อืม เพิ่มหมุนนะนี่เพิ่มหมุนนะคือเดือนดับจะเพิ่มหมุนนะ ได้อีกนะขอไปอีกหน่อย โอ้โห ไม้นี้ก็ยับเหมือนเดิมนะสำหรับเกมนี้นะคิดว่าน่าจะเล่นกดเล่นข้างนอกน่าจะได้เยอะกว่านะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ